ในคลิปนี้นะครับผมจะทำแบบง่ายๆนะครับ ทั้งมีอุปกรณ์ช่วยแล้วก็ไม่มีอุปกรณ์ช่วยนะครับ อย่างนี้นะครับ หมุนสายขึ้นด้านบนก่อน ดึงสายตรงนี้ขึ้น สวัสดีครับเนื่องจากในคลิปที่แล้วนะครับ เราได้ทำคลิปนะครับ เกี่ยวกับเมื่อไหร่เราควรจะเปลี่ยนสายกีตาร์นะครับทำไปแล้วนะครับ แล้วก็มีเพื่อนๆถามกันเข้ามามากมายนะครับ ถึงวิธีการเปลี่ยนสายกีตาร์ในเมื่อถามกันเข้ามานะครับ วันนี้เราก็จะมาทำคลิปนี้กันเลยนะครับ วิธีการเปลี่ยนสายกีตาร์ในคลิปนี้นะครับ ผมจะทำแบบง่ายๆนะครับ โดยที่ แบ่งเป็น2อย่างแล้วกันนะครับ ทั้งมีอุปกรณ์ช่วยแล้วก็ไม่มีอุปกรณ์ช่วยนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ มีอุปกรณ์ช่วยเนี่ยมันอาจจะทำให้เราสะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็เปลี่ยนสายได้สวยงามขึ้น แต่ไม่มีอุปกรณ์ช่วยเราก็สามารถทำได้นะครับ สามารถเปลี่ยนได้เหมือนกันนะครับ โดยในคลิปนี้นะครับ ผมจะใช้ สายกีตาร์เป็นของ Ziko นะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ อุปกรณ์ช่วยนะครับ เป็นตัวนี้เหมือนกันนะครับของ Ziko นะครับ มันก็จะ มีตัวงัดนะครับ หมุด งัดพินนะครับ ตัวนี้แล้วก็จะมีตัวตัดสายนะครับ แล้วก็จะมีตัวหมุนสาย มันจะเป็น3 in 1เลยนะครับ นี่อยู่ในตัวเดียวกัน แล้วก็วันนี้ผมใช้กีตาร์นะครับ Matrixss นะครับ เป็นทรง OM นะครับ จะเป็นไม้วอลนัททั้งตัวนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูวิธีการเปลี่ยนสายกีตาร์กันเลยนะครับ ครับผมเรามาเริ่มกันเลยนะครับกีตาร์ตัวนี้นะครับเป็นกีตาร์ตัวโชว์ที่หน้าร้านนะครับ ก็ถูกลองมาเยอะพอสมควรนะครับ มันก็จะมีรอยมีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็สายเนี่ยค่อนข้างเก่าแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาเปลี่ยนกันเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ หาผ้ารองพื้นไว้หรือรองโต๊ะที่เราจะเปลี่ยนนะครับ เนื่องจาก ถ้าเราวางกับพื้นนะ ด้านหลังของกีตาร์เรานะครับ มันอาจจะเป็นรอยได้นะครับ โอเคนะครับงี้ครับผมหาผ้ามาลองเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็หากล่องหรืออะไรก็ได้นะครับ มาลองคอไว้นะครับสมมุติผมมีกล่อง อันนี้ละกันนะครับผมก็มาลองตรงคอไว้นะครับ นี่นะครับ อันนี้คือหาอุปกรณ์ที่ทำเองได้ง่าย ๆที่บ้านเลยนะครับ โอเค ลองแบบนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็จะไม่โยกนะครับ แบบนี้ เราก็มาผ่อนสายออกนะครับ อันนี้คือเราถ้าเราไม่มีตัวนี้นะเราก็ต้องนั่งผ่อนซึ่งมันจะนานหน่อย ผ่อนสายออกผ่อนสายออก อย่างนี้นะครับ ค่อนข้างนาน แล้วเราก็ ดึงอย่างนี้นะครับ ออกอย่างนี้นี่ นะครับ ดึงออก แต่ถ้าเรามีตัวนี้เนี่ย นะครับ ก็แบบนี้เลย นี่เร็วกว่า นะครับ เนี่ยเร็วกว่า หรืออีกวิธีหนึ่งนะครับ อยากให้เร็วใช่ไหมครับ กดไว้ เนี่ยแป๊บเดียวเองเสร็จแล้วไม่ต้องคลายไม่ต้องอะไรด้วยนะครับ ในกรณีที่ไม่มีเครื่องมือนะครับหมุนไป โอเค เรียบร้อยแล้ว ต่อไปนะครับเราต้องเอาหมุดนะครับหรือพินตรงนี้ออกนะครับถ้าเราดึงออกเนี่ยมันจะ ไม่ออกนะครับเนื่องจากมันจะ ค่อนข้างแน่นโอเควิธีการนะครับเราต้องล้วงมือเข้าไปข้างในนะครับเพื่อดันออกมานะครับ นะครับล้วงมือดัน ถ้าดันไม่ออกนะครับ โอเคในที่นี้คือแน่นมากนะครับบางตัวก็ดันออกบางตัวก็ดันไม่ออกนะครับถ้าดันไม่ออกนะครับเราก็ใช้ อะไรก็ได้ที่มีความแข็งพอสมควรนะครับอย่างในคลิปนี้ผมยกตัวอย่างผมใช้ตัวนี้แล้วกัน นะครับเข้าไปข้างในนะครับแล้วก็ค่อยๆทุบออกมา นี่นะครับจะเห็นว่ามันขึ้นมาแล้วนี่นะครับ โอเคค่อยๆทุบออกมานะครับ โอเคหรือไม่นะครับเรามีตัวนี้นะครับ เนี่ยมันก็จะค่อนข้างสะดวกนะครับ ดูนะครับ เนี่ยง่ายเลยนะครับจิ้มไป หลังจากที่เราเอาสายออกเอาหมุดออกเรียบร้อยแล้วนะครับวิธีการต่อไปนะครับในขั้นตอนนี้นะครับถ้าเราจะทำความสะอาดกีตาร์เนี่ยเราควรทำตอนนี้เพราะว่ามันไม่มีอะไรมาเกะกะแล้วคลิปทำความสะอาดเนี่ยเราก็สอนไปแล้วนะครับโดยที่น้องท็อปเป็นคนทำนะครับโอเคนะครับต่อไปเราจะมาแกะสายกันก่อนเลยนะครับ นี่นะครับ ในสายรุ่นนี้นะครับก็จะมีบอกเลยนะครับ6 5 4 3 2แล้วก็1นะครับโอเค6ก็อยู่ด้านบนสุดนะครับโอเคครับแกะสายออกมานะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับนั่นสายก็จะมีอยู่2หัวนะก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เราเอาหัวที่มีหมุดเนี่ย นะครับใส่ลงไป ตรงนี้นะครับ อย่างนี้นะครับ ใส่ลึกก็ได้ใส่นิดเดียวก็ได้นะครับยังไงนะครับเวลาเราหมุนหมุด เข้าไปเนี่ยมันก็จะดึงขึ้นมาอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ใช้อันนี้ ลงไปนะครับ นี่นะครับ จะเรียบร้อยแล้วสาย6นะครับ ต่อไปสาย5นะครับวิธีการเดียวกันเลย ครับผมเราใส่สายกับหมุดเรียบร้อยแล้วนะครับฝั่งนี้คราวนี้นะครับเรายกสายที่ยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับข้ามไปฝั่งนี้ก่อนต่อไปนะครับเราจะต้องหมุนตรงนี้นะครับให้รูมันอยู่ตรงนะครับคราวนี้นะครับ จะทำการใส่สายเข้าไปนะครับ ตรงนี้จะเป็นปัญหาพอสมควรนะครับ ว่าใส่เข้าไปแล้วเราจะกระยังไงนะครับโอเค ตัวนี้ใส่เข้าไปแล้วนะครับพยายามดึงนะครับให้ตึงนิดนึงแล้วก็คีบขึ้นมานะครับ คีบขึ้นมาใช้นิ้วชี้กับนิ้วโป้งนะครับคีบขึ้นมานะครับ นี่นะครับแล้วก็พยายามทำนิ้วให้เป็นประมาณนี้นะครับ ให้อยู่ประมาณนี้นะครับใช้นิ้วกลางจิกลงไปที่เฟสหนึ่งนะครับประมาณนี้แล้วก็หมุนสายขึ้นด้านบนนะครับก่อน โอเค อีกครั้งนะครับดูนะครับ อย่างนี้นะครับ หมุนสายขึ้นด้านบนก่อน ดึงสายตรงนี้ขึ้น ต่อไปนะครับวิธีการหมุนนะครับสาย6สาย5สาย4นะครับหมุนออกไปทางหัวของกีตาร์นะครับ หมุนเลยนะครับถ้าอย่างนี้อาจจะช้าหน่อยนะครับแต่ถ้าเรามีอุปกรณ์ช่วยนะครับ นี่นะครับ ค่อยๆผ่อนสายนะครับมือนี้กดไว้ตรงนี้ด้วยนะครับ กดไว้แล้วค่อยๆผ่อนนะครับ นี่นะครับจะสังเกตว่า วิธีการนี้นะครับสายตรงนี้ของเรานะครับจะถูกรัด ข้างบนข้างล่างนะครับ หมุนไปให้ตึงมือในระดับหนึ่งพอนะครับไม่ต้องตึงมากนะครับเดี๋ยวสายจะขาดนะครับเพราะเรายังไม่ได้ตั้งสายนะ โอเคครับ สายก็จะโดนหนีบไว้แบบนี้นะครับแล้วก็มันจะ วิธีการนี้เนี่ยมันจะเหลือที่กำลังสวยเลยนะครับบางคนนะครับ ใช้วิธีการหมุนแบบโอ้โหทบกันไปตรงนี้มันจะหลายรอบมากนะครับ มันก็จะดูไม่ค่อยสวยนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ต้องสังเกตนะครับเวลาเราหมุนเนี่ยบางทีหมุดตรงนี้มันจะขึ้นมาด้วยนะครับเราก็ต้องคอยจับตรงนี้ด้วยกดลงไปนะครับ ครับผม3สายบนนะครับผมเปลี่ยนหมดแล้วนะครับแล้วก็3สายล่างเหมือนกันนะครับวิธีการเดิมเลย ประมาณนี้นะครับแล้วก็ม้วน อย่างนี้นะครับม้วนวกกลับตรงข้ามกับ3สายบนนะครับโอเคเช่นเดียวกันนะครับเวลาหมุนนะครับ3สายบนจะหมุนออกไปทางหัวนะครับแต่3สายล่างจะหมุนเข้านะครับ ใช้นิ้วกดไว้เหมือนเดิมนะครับหักสายตรงนี้ขึ้นนะครับ ครับหลังจากที่ใส่สายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับตรงนี้นะครับอย่าเพิ่งไปตัดมันนะครับสายที่เหลือนะครับก็กันไว้ก่อนนะครับเผื่อฉุกเฉินนะครับเผื่อสายมันคลายหรือว่าเราตั้งแล้วขาดตรงนี้นะครับเราสามารถ ผ่อนสายตรงนี้มาโมของเราได้เองนะครับอันนี้คือข้อดีนะครับสำหรับตรงนี้นะครับที่ผมพอจะบอกได้นะครับเพราะว่าผมเคยเจอเหมือนกันตัดเรียบร้อยแล้วแล้วมันขาดตรงนี้นะครับคราวนี้มันก็จะสั้นไปเลยนะครับเรามาตั้งสายกันเลยนะครับวิธีการตั้งสายนะครับก็ มาตรฐานเลยนะครับหรือจะตั้งเป็น E flat ก็ได้นะครับก่อนอื่นเราต้องมีเครื่องช่วยในการตั้งสายก่อนถ้าเราไม่มีเลยเราสามารถไปโหลดแอปได้ในโทรศัพท์นะครับแอป Tuner นะครับผมโหลดมาแล้วนะครับก็จะเป็นแอปนี้นะครับประมาณนี้ส่วนถ้าใครไม่มีนะครับในโทรศัพท์นะครับก็ใช้ตัวนี้ก็สะดวกนะครับ โอเคหนีบไว้ที่หัวเลย หันได้นะครับหันมาทางเราก็ได้ โอเคอย่างนี้โอเคต่อไปตั้งสายนะครับผมวางแล้วกันนะครับจะได้เห็นง่ายๆ ตั้งสายบนก่อนนะครับ ยังไม่ต้องถึงตัวโน้ตก็ได้นะครับเอาใกล้เคียงนะครับเพราะว่าแรงดึงสายเนี่ยถ้าเราดึงสายเดียวแล้วถึงตัวโน้ตเลยเนี่ยมันจะค่อนข้างใช้แรงดึงสายค่อนข้างเยอะมันอาจจะทำให้สายขาดได้นะครับ หมุนให้พอตึงมือก่อนให้ใกล้เคียงกับโน้ตที่เราจะตั้งในสายนั้นนะครับ โอเคเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้สายเราค่อนข้างที่จะอยู่ใน เสียงที่เราต้องการแล้วนะครับจะสังเกตว่าผมเวลาตั้งสายเนี่ยผมจะไม่ดึงไปทีเดียวให้มันถึงโน้ตนะครับจะค่อยๆดึงนะครับเพื่อให้แรงนะครับแต่ละสายแต่ละตัวโน้ตเนี่ยมันขยายกันมันจะไม่ขาดเป็นเส้นๆนะครับแล้วก็อีกอย่างผมจะตั้งจากสายบนก่อน นะครับเพราะว่าผมรู้สึกว่าสายบนเนี่ยแรงดึงมันจะค่อนข้างเยอะกว่าเพราะว่าสายมันใหญ่กว่าสายล่างครับต่อไปตรงหัวนะครับถ้าเราไม่มีที่ตัดนะครับเราก็ สามารถม้วนได้แบบนี้เลยนะครับ ม้วนเข้าไปนะครับ ม้วนเข้าไปเก็บไว้ นะครับ เก็บไว้แบบนี้นี่นะครับมันก็จะเป็นแบบนี้ม้วนทุกอันทุกอันมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับอีกอันนึงก็ได้นะครับลองม้วนดู หรือว่าถ้าใครอยากสะดวกสบายหน่อยนะครับ มีตัวนี้นะครับเรียบร้อยเลย ตัด นี่นะครับสวยเลย ตัด จะเรียบร้อยมากนะครับ ครับในคลิปนี้นะครับคลิปวิธีการเปลี่ยนสายนะครับ ก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับกับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ซึ่งผมนะครับได้ทำไว้ 2 วิธีเลย คือมีอุปกรณ์กับไม่มีอุปกรณ์นะครับ จะสังเกตว่าเราสามารถเปลี่ยนได้ทั้ง 2 วิธีนะครับ เพียงแต่ว่าถ้าเรามีอุปกรณ์นะครับ มันจะทำให้การเปลี่ยนของเรานะครับ ดูสะดวกสบายนะครับ แล้วก็ดูเป็นระเบียบเรียบร้อยมากยิ่งขึ้นนะครับ